ช่างงดงามเหลือเกิน แม่ประกายแก้วของพี่
อย่าเพคะเสด็จ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
ไม่ ฉันขอโทษนะ ที่เมยบังคับให้ฉันทำอ่ะ
อีไมาย กูให้มาซ้อมแทนกู ในช่วงเวลาที่กูไปแต่งตัว inner ของมึง ไม่จำเป็นต้องจริงขนาดนี้ก็ได้มั้ง อย่างมึงอะเป็นได้แค่ตัวตลกเท่านั้นแหละ แล้วหน้าเนี่ย ไม่ต้องแต่งให้มันตลกก็ได้มั้ง เพราะหน้าจริงๆของเธอมันก็ตลกอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวถ้าฉันขึ้นไปบนเวทีอะ ก็ช่วยร้องให้มันดีด้วยนะ อย่าให้เพี้ยน เข้าใจไหม
เมย ไม่เห็นต้องพูดขนาดนี้เลย จะขอร้องเขาอ่ะ ก็พูดกับเขาดีๆสิ ไม่เห็นต้องไปว่าเขาเลย
ไม่เป็นไรนะ แกทำได้อยู่แล้ว สู้ๆ ฉันอยู่ข้างแกเสมอ
ไม่เป็นอะไรนะครับไมค์ พี่เป็นกำลังใจให้ ไมค์ก็แค่ทำหน้าที่ของไมค์ให้ดีก็พอแล้วกันนะ
นั่งเหม่อมองฟ้าผ่านชายคาตึก
สับเปลี่ยนการแสดงนะ น้องพรทิพย์รุ่งเรืองศิลป์นะครับรับบทเป็น เกสรประทุมตัวที่สองนะ
กราบสวัสดีแม่ๆเนาะเสียงอาจแหบแห้งไปบ้างก็ประทานอภัยนะจ๊
ขอน้อมนะโม สัมโมทนี ด้วยสุนทรี ยารส ขออวยพรสุนทรภพ เป็นกลอนสดสด นำสื่อ กราบแฟนชม ทุกท่าน ที่เสริมส่งสงสาร จะลืมลูกหลานเชี่ยวหรือ
สวยมากเลยอ่ะโอ้
สวยจังเลยลูกร้องเพราะร้องเพลงเพราะจังเลย
ขอบคุณค่ะ
สวย
หนูไม่สบายนะคะ
ป้าไปกันเถอะขอบคุณนะครับ
หวังไว้สักวันลูกจะคืนนา นั่งมือมองฟ้า ผ่านชายคาตึกสูงเข้ามา เสียงดวงในเมืองกรุงคิดถึงบ้านทุ่ง ท้องนา ห่อกำลังใจมาเป็นเสบียงในยามอ่อนล้า สักวันลูกจะคืนนาคืนกลับมาด้วยความภูมิใจ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ อยากได้พวงมาลัยแบบนี้หรอ ถ้าอยากได้พวงมาลัยแบบนี้นะ ก็ลองเล่นเป็นตัวนางเอกดูไหมล่ะ นี่ การแสดงต่อไป แกก็ได้ขึ้นเวทีแล้วใช่ไหม เป็นการเล่นครั้งแรกด้วยนี่ เล่นให้มันตลกนะ อย่าเป็นแค่ตัวตลกในชีวิตฉัน เข้าใจปะ จะขำรออยู่ข้างล่างนะจ๊ะ
ในฐานะที่เป็นเจ้านายก็ย่อมเป็นห่วงไปเปิดดูแลเปิดมุ้งอะไรดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรหรอก คืนนี้จะไปหาอยู่ ไปเยี่ยมเฉย
ไม่ไปกันเถอะไปแสดงได้แล้ว เบื้องหน้าของการเป็นครั้งแรกของแกอะ ทำให้เต็มที่นะ
กินข้าว ปลาพร้อมหน้าพร้อมตาทุกวัน พ่อกลับจากนาแม่ แต่ด้วยภาระจำต้องไกลกัน หวังไว้สักวันลูกจะคืนนา นั่งมือมองฟ้า ผ่านชายคาตึกสูง เข้ามาเสียงดวงในเมืองกรุง คิดถึงบ้านทุ่งท้องนา ห่อกำลังใจ มาเป็นเสบียงในยามอ่อนล้า สักวันลูกจะคืนนา คืนกลับมาด้วยความภูมิใจ
ใจไหมไปมานี่ก่อน เก่งมาก ไปไหม นี่เธอรู้ไหมว่าเธอเล่นได้ดีมากเลยนะ เธอนี่พรสวรรค์ชัดๆเลยอ่ะ ร้องเพลงก็เพราะแสดงก็ดี เชื่อพี่นะว่าสักวันน่ะจะต้องมีผู้ใหญ่ มองเห็นศักยภาพของไมค์
แน็ก จะชมมันทำไมเยอะแยะอะ ถ้ามันเล่นเก่งขนาดเนี้ย ก็ให้มันเล่นเป็นนางเอกเลยไหมล่ะ คอยดูนะ ถ้าคณะนี้ ไม่มีนางเอกเหมือนเมยแล้วก็
เมย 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 เมยคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะ นี่เธอจะเอาแก่ใจตัวเองเกินไปแล้วนะ เมยครับ อย่าเพิ่งงอนแน็กสิ ที่แน็กต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่าต้องหลอกอีตัวตลกหน้าโง่นั่น ถ้าแน็กไม่ทำแบบนี้นะ อีตัวตลกหน้าอัปลักษณ์นั่นน่ะจะยอมมาร้องเพลงให้คนสวยของผมลิปซิงค์เหรอ
ก็คุณเล่นนี่กันไปฉันหึงอ่ะ
โอ้ไม่ต้องหึงนะครับ ผมก็รักแค่คุณคนเดียวแหละคนสวยแบบคุณน่ะใครจะกล้านอกใจเรา โอเคนะดีกันดีกัน น่ารักที่สุดเลย ไปแสดงละครต่อ เหลืออีกรอบเดียวเอง โมโหออกไปเลย เมย ทำไมคุยไม่รู้เรื่องเลยอะ
ไม่เป็นอะไรนะครับไมค์ พี่เป็นกำลังใจให้ ไมค์ก็แค่ทำหน้าที่ของไมค์ให้ดีก็พอแล้วกันนะ
ผมก็แค่หลอกให้มันตายใจก็แค่นั้นแหละ
ที่แท้พวกเขาก็แค่หลอกใช้ฉันให้เป็นเครื่องมือ ถึงเวลาแล้วแหละที่ฉันต้องลุกขึ้นมาทำเพื่อตัวเอง จะไปไหน
ก็กลับบ้านเลย
กลับบ้านอะไรมึงจะไม่รีบซีให้กูก่อน
ลิปซิงอะไรมึงเก่งมากไม่ใช่เหรอมึงทำเองคนเดียวเป็นหมดนี่ ไม่จำเป็นต้องมีกูก็ได้มั้งกูมันก็แค่ตลกหน้าตาไม่ดี คนอย่างมึงอะทำเองเหอะ กูไม่อยากเป็นเงามึงแล้วอะ
อีไม่
พี่เองถูกมนต์ตามทั้งใจทั้งตาขาว เสด็จพี่ลงไปที่เคยรู้ตัวเลยแต่น้อย ขอจะไม่กดเสด็จพี่
ไม่
ที่มัน
เลยค่ะ
มาตั้งแต่
คน
แม่ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นน่ะ
เอออย่างห้องหมอม่วนนั่นน่ะ
กลับเถอะเร็ว กลับเถอะ
อีไม้นะอย่าให้เจออีกนะ
คุณเจเต็มครับ น้องเมย์ไม่สบายอะครับ
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกน้องเมยไม่เป็นไรนะหน้าตาหนูสะสวยอย่างเงี้ยไม่มีใครว่าอะไรหรอก พักผ่อนเดี๋ยวก็หายแล้วค่ะ โอเคนะงั้นเดี๋ยวแม่ ไปทำงานต่อกันนะลูก โอเคไหม หายไวๆนะคะ
เฮ้ย เป็นไปได้
เป็นไง กะจะให้กูอายเหรอ สุดท้าย คนดูก็ชื่นชมกูอยู่ดีอ่ะ กูจะบอกอะไรมึงให้นะไมค์ ว่าโลกใบเนี้ย เขาใจดีกับคนสวยเสมอ คนอัปลักษณ์อย่างมึงอ่ะ ไม่มีทางเข้าใจหรอก จะสู้แค่ไหน จะพยายามเท่าไหร่ สุดท้ายมึงก็แพ้ เพราะมึงขี้เหร่ไง
มองหน้าทำไม ขอความช่วยเหลือเหรอ นี่แกคิดเหรอ ว่าพระเอกอย่างฉันอะ จะลดตัวไปคบกับอีตัวตลก อัปลักษณ์แบบแกอะ หวังสูงไปเปล่า พระเอกอะ มันก็ต้องคู่กับนางเอกเว้ย ห่างๆที่รัก
แกร้องไห้นะ เพราะหน้าแก มาดูตลกกว่าเดิมอีกอะ
ไม่ ฉันว่าเธออะ ทำถูกแล้วนะ เธอเป็นตัวตลก แค่ในละคร แต่อย่าไปเป็นตัวตลกในชีวิตจริง ฉันเชื่อนะ ถ้าวันนั้นมาถึงอะ ทุกคนจะต้องชอบเธอ เลิกร้องไห้แล้ว
พาไปล้างหน้าหน่อย
ไป
ไป
อยากบอกให้รู้ ไม่กล้าจะทักทายแต่ก็กลัวจะสายอยากให้เธอฟัง เสียงหัวใจ